สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 FM 99.10 MHz AM 756 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ติดตามรับฟังได้ทางเรดิโอออนไลน์และ Radio on Mobile ด้วยนะคะ ติดตามรับฟังกับรายการจิตอาสาพัฒนา ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเสร็จๆไปจนถึงเวลา 14 นาฬิกาทุกวันพฤหัสบดี อย่าลืมอย่าพลาดกันละกันนะคะ วันนี้มาติดตามในส่วนของวันพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะ ตรงกับวันที่ 19 กันยายนของทุกๆปี ตามกันดูว่าพิพิธภัณฑ์ไทยเป็นอย่างไรกันบ้างกับพิพิธภัณฑ์ ในส่วนของวันที่ 19 กันยายน วันสำคัญวันนี้ ถือว่าพิพิธภัณฑสถานความหมายตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ว่าสถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆที่มีความสำคัญ ด้านวัฒนธรรม หรือด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาละค่ะ แล้วก็ก่อให้เกิดความเพลิดเพลินใจด้วย พิพิธภัณฑสถานมาจากคำภาษาบาลีและสันสกฤต พิพิธแปลว่าต่างๆกัน ภัณฑ์แปลว่าสิ่งของเครื่องใช้ สถานหมายถึงสถานที่ แหล่งที่ตั้ง ดังนั้นคำว่าพิพิธภัณฑสถานจึงแปลว่าสถานที่สำหรับรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อาทิโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุเป็นต้นละค่ะคุณผู้ฟัง ในส่วนของประวัติความเป็นมา พิพิธภัณฑ์ไทยนั้นในราวคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ทางด้านของซีกโลกตะวันตกได้มีการตื่นตัวในด้านของการเก็บรวบรวมและสะสมทรัพย์สมบัติและมรดกต่างๆ ทั้งที่เป็นวัตถุสิ่งของที่มีค่า สิ่งเก่าแก่ที่หายากและก็แปลกๆเพื่อเป็นหลักฐานทางมรดกวัฒนธรรมของชาติอันเป็นการแสดงถึงความเป็นใหญ่และความมั่งคั่ง มั่นคงด้วยนะคะคุณผู้ฟังของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เด่นชัดขึ้น ซึ่งก็เอกลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมนั้นจะปรากฏขึ้นได้ก็ต่อเมื่อชาตินั้นๆได้มีการรวบรวมหลักฐานที่เป็น ศิลปวัตถุโบราณวัตถุหรือจะเป็นสิ่งประดิษฐ์จากการคิดค้นหรือจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นสมบัติของชาติมาประมวลเป็นหลักฐานให้ชีวิตของชนในชาตินั้นได้ละค่ะนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่จะได้ตามในช่วงต่อไปกับรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุ 912 ค่ะ